สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาแนะนำเกมในโทรศัพท์ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันค่ะ เป็นเกมที่เวลาว่างเมื่อไหร่โมต้องหยิบมาเล่นเมื่อนั้นเลยค่ะ เพราะมันสนุกมาก สายแดนไม่ควรพลาดเลยนะคะ เกมนี้ ชื่อเกมว่า Dance Now ค่ะ เพื่อนๆสามารถโหลดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะใน App Store หรือ Play Store นี่นะคะคือโปรไฟล์ของโมค่ะ เราสามารถอัปโหลดรูปภาพของเราได้ เลย ส่วนตัวละครนะคะ น่ารักมากๆ เราสามารถ เลือกตามสไตล์ของเราได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหน มีทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมนี่ผม ชุด เลือกได้ตามสไตล์เลยค่ะ สายแฟชั่นอย่าพลาดนะคะ เราสามารถแชทกับเพื่อนๆในเกมทั้งที่รู้จักหรือไม่รู้จักได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หรือว่าส่งเสียงก็ทำได้หมดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งผมชอบมากๆเลยคือ มันสามารถแต่งงานกันได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ เขาจะมาขอเราแต่งงานหรือเราจะไปขอเขาได้ตอนนี้ยังไม่มีใคร มาลองเล่นกันเลยนะคะ มีหลายโหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะดวลกับเพื่อนหรือว่าจะชิงแชมป์นะคะ จะเล่นให้ดู รอแป๊บนึงนะคะ โอ้ยนานจุง มาแล้ว ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะว่ามันยังไม่เก่ง กำลังฝึกอยู่ ก็
เฮ้ยผ่านไป
เพื่อนคะเกมนี้ต้องใช้สมาธิมาก เดี๋ยวยังไงโมขอตัวไปแข่งก่อนนะคะ ใครอยากแข่งกับโมนี่แอดมาเลยนะคะ แล้วก็มาแข่งกัน บ๊ายบาย